สวัสดีค่ะทุกคนก้อยนะคะ วันนี้เรามาถักเสื้อตัวใหม่กันนะทุกคน แขนยาวก็ได้ แขนใส่ช่วงหน้าหนาวได้หมดนะคะ เออวันนี้ใช้ไหมพรมนะทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นลายหัวใจพองโตนะคะ ไหมพรม ไว้ใส่ช่วงหน้าหนาว แล้วก็เข็มใช้เบอร์นี้นะ ถักขึ้นโซ่ไปยาวๆนะคะ เราขึ้นลายก่อนแล้ว เออโซ่เหลือเราก็ค่อยมาตัดออกในภายหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไปยาวๆ นี่ก้อยขึ้นมาแล้วนะ <laughs> เรียบร้อยเนาะ แล้วก็จะมีอะไรมี marker ด้ายเนี่ยก้อยเตรียมไว้ทั้งหมดนะ ก้อยเตรียมไว้เจ็ดร้อยกรัม ยังไม่รู้ว่าจะใช้เท่าไหร่นะ แต่ก็คือเตรียมไว้เจ็ดร้อยกรัม แล้วแต่ขนาดด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน มาเลยค่ะทุกคนขึ้นโซ่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยเชื่อมนะ ขึ้นลายก่อนเนาะ ลงมาในโซ่ที่ห้าด้านล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ตรงนี้จะ เป็นมุมมุมแรกในจุดเริ่มต้นนะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ด้านล่างนะทุกคน ลงไปเอ่อ แปด เอฟ แปด โซ่ค่ะ แปดหลัก สอง ถ้าถักผิด เออ ถ้าโซ่มันบิดอะเราแสดงว่าเราจับด้านโซ่ไม่ถูก โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งข้างบนแล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ด้านล่างแล้วก็ลงตรงนี้ ก็จะติดติดขัดขัดนิดนึงนะทุกคน เอายังไงอะงงเลยนี่ แป๊บนะทุกคนเพราะโซ่มันบิดตั้งแต่เราเริ่มอยู่แล้วอะ <laughs> งงเองเลยค่ะ เอาอ่ะ ขึ้นใหม่นะ เผื่อเดี๋ยว เนี่ยมันบิดตรงนี้ทุกคน ถูกไหม เพราะเดี๋ยวเราจะถักไม่ได้ไง มาทุกคน <laughs> ดึงออกแล้วก็ถักเข้าไปใหม่เลย <laughs> โซ่ห้าด้านล่างนะคะ ตรงนี้จุดเริ่มต้นตรงนี้เราจะให้เป็นมุมของเรานะคะ ลงไปในโซ่ที่ห้า โซ่หนึ่งค่ะ เว้นหนึ่งโซ่ด้านล่างแล้วก็ แปดโซ่แปดหลักตรงนี้ต่อเนื่องไป สอง สาม สี่ ห้าค่ะ หกค่ะ เจ็ด แปดหลักนะคะ แปด ตามด้วยเอ่อ โซ่หนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งโซ่ด้านล่างเหมือนกัน ลงไป แล้วก็ลงในโซ่ถัดไปค่ะ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งโซ่ด้านล่าง โซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็ลงสองหลัก หนึ่ง สอง ได้มาแบบนี้ จากแปดหลักมาแล้วก็โซ่หนึ่งไปค่ะ แล้วก็ลง หนึ่ง เว้นหนึ่งโซ่นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ โซ่หนึ่ง โอเค เว้นหนึ่งโซ่แล้วก็ ตรงนี้มันจะต้องลงเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่งก็คือ เอ่อ ตัวแปดหลักอะค่ะ หนึ่ง แปดหลักนะคะ สอง สามค่ะ สี่ ห้า หกค่ะ เจ็ด แปด ได้แล้วก็ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มุมเว้นหนึ่งโซ่แล้วก็มุมค่ะ นะ เดี๋ยวเราค่อย ตรงจุดเริ่มต้น ก็เป็น อย่าลืมลง mark เดี๋ยวเราเชื่อมก่อนก็ได้ค่อยลง mark ค่ะ ให้เรารู้ไว้ เออ ต่อเนื่องไปได้มุมที่สองแล้วนะคะ เว้นหนึ่งโซ่แล้วก็ลงแปดหลักค่ะ คือจะลงเท่ากัน ทุกด้านนะคะ ถักเหมือนกันเลย สี่ด้านก็จำนวนลายเท่ากันนะขึ้นมาเท่ากัน เพราะว่าเออต่อหนึ่งลายค่อนข้างใช้จำนวนหลักเยอะนะคะ ต่อหนึ่งลายก็ชิ้นงานก็จะมีขนาดที่กว้างนะฉะนั้นเราก็เลยเออใช้จำนวนลายขึ้นต้นเท่ากันนะคะ สอง สี่ หก เจ็ด แปดค่ะได้แปดแล้วก็เว้นหนึ่งนี้นะคะแล้วก็ลงไปเว้นหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็ถักเหมือนกันจำนวนลายเท่ากันทุกด้านนะคะแล้วก็อะไรอ่ะอีกด้านหนึ่งเนี่ยเนาะเว้นหนึ่งตรงนี้แล้วก็ตัวแปดหลักนะคะแล้วก็มุมสองสามสี่ค่ะห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดโซ่หนึ่งเนี่ยได้มาอีกด้านหนึ่งละโซ่หนึ่งแล้วก็มุมค่ะแล้วก็ถักให้ครบจำนวนด้านเลยนะคะที่เหลืออ่ะได้มาสองแล้วนะถักเอ่ออีกสองด้านค่ะทุกคนได้ทั้งหมดสี่ด้านแล้วนะทุกคนก็เชื่อมค่ะทุกคนลงในโซ่ที่สามมาหนึ่งสองสามนะคะสองสามตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสามเนี่ยเชื่อมเข้าไปจะต้องเว้นหนึ่งโซ่เนาะเสร็จแล้วนะทุกคนให้คุณเข้าไปข้างในด้านในตรงตรงช่องเนี่ยค่ะถักแบบนี้นะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะคะเออแล้วก็ก็เอาด้ายเข้าไปด้วยไปพาทุกคนเอาด้ายเอาก่อน <laughs> โอ้เนาะเอาใหม่ค่ะมันอยู่ข้างนอกถูกแล้วเมื่อกี้ก้อยมาข้างในเฉยเลยอ่ะเอาใหม่นะคะอ่ะได้ละแล้วก็เข้าไปข้างในในช่องเนี่ยนะทุกคนให้มันได้สองห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็หนึ่งสองเห็นไหมตรงนี้สามสี่แล้วคุณก็ลงไปไปไปถักมุมในจุดเริ่มต้นนะเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ไปในช่องแล้วเกี่ยวได้ลอดผ่านมันจะได้สวยค่ะ ครับแบบนี้นะ แล้วก็ โซ่หนึ่งแล้วดึงยาวๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราเชื่อมด้านล่างกัน เวลาเชื่อมนะทุกคน วางงานดีๆนะคะอย่าให้งานเบี้ยวนะ อย่าเพิ่งตัดชับทีเดียวนะ ให้คุณเออเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามันยาวไปก็อย่าตัดชับทีเดียวค่อยๆเลาะออก แล้วก็ ให้คุณเหลือจำนวนโซ่ที่มันจะต้องใช้ด้วยก็คือหนึ่งโซ่ใช่ไหม เนี่ยก็จะค่อยๆเลาะ เหลือเผื่อไว้เราดึงอีก แล้วก็มาลงด้านล่างเนี่ยค่ะทุกคนตรงตรงตัว V ในจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยค่ะแทงเข็มเข้าไป แล้วก็เกี่ยวห่วงที่ที่เราเลาะได้ออกมาเมื่อกี้เหมือนเราถักโซ่เนาะเกี่ยวเข้ามาด้านใน ค่อยๆทำนะ เนี่ยค่ะเราก็ล็อก ล็อกเหมือนเราถักโซ่ล็อกสักสองครั้งก็ได้ ก็ค่อยดึง เรียบร้อยดูว่าเราเชื่อมถูกไหม งานมันไม่บิดนะ ได้แล้วเราก็ เห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้นะ ได้เราเราก็มาถัก ต่อไปค่ะทุกคน ต่อไปนะ ก็ใช้โซ่สองนะคะจากมุมมาแล้วนะตรงนี้ลงหนึ่งหลักด้านข้างนี่ค่ะ แล้วก็ลงแปดหลักที่เห็นด้านหน้าลงไปเลย ทั้งหมดจะต้องได้สิบหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หกค่ะ เจ็ด แปด เก้า ได้มาเก้าใช่ไหมเราลงด้านข้างเนี่ยหนึ่งหลัก สิบ จากจุดเริ่มต้นมานะ โอเค จากนั้นเออ โซ่สองค่ะ โซ่สอง ข้ามช่องนี้ข้ามหลักนี้นะ ข้ามมาลงช่องนี้หนึ่งหลัก ได้มาแล้วก็ ลงในหลักนี้ แล้วก็ลงซ้ำในหลักตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลงในช่อง ได้มาสี่แบบนี้นะคะ สี่แล้วคุณโซ่สอง โซ่สองข้ามมาตรงนี้ละค่ะ ข้ามสองหลักมาลงนี้เลย หนึ่งหลัก ลงในหลักลงในช่องนี้ ถักเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะ ได้แล้วก็ลงในในช่องให้มันได้เท่ากันสี่หลัก ได้แล้วนะ คือตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจให้เรานะ <coughs> โซ่สองค่ะ โซ่สองแล้วก็เว้นหลักนี้เนาะ มาลงช่องนี้ค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องอีกแปดหลักที่เห็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ด้านข้างเนี่ยนะคะ โซ่สองค่ะ เราถักมุมนะ เข้าไปในด้านในเลยค่ะ โซ่สอง แล้วก็วนมาถักอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้คือลง mark ได้แล้วนะทุกคน ลง mark เลยค่ะ อ่ะ ลงสิบหลัก ลงด้านข้างก่อนนะคะ หนึ่งหลัก แล้วก็อีกแปดหลักที่เหลือ แล้วก็ลงด้านหน้าอีกหนึ่งหลัก เพิ่มเข้ามาเป็นสิบ ลงในช่องนะคะ ก็โซ่สอง โอเค เว้นหลักนี้มาลงอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ลงในในหลัก สองหลักด้วยกันนะคะ แล้วก็ลงในช่อง ตามด้วยโซ่สอง แล้วข้ามสองหลักไปมาลงตรงนี้ ลงซ้ำกันในหลัก แล้วก็ลงในช่อง ต่อด้วย เอ่อ โซ่สองนะคะ แล้วคุณมาลงใน ใน ในช่องตรงนี้ให้ได้สิบหลัก ถักวนไป สอง สาม สี่ ก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ โซ่สองถักมุมอันนี้ถักวนไปให้จบแถวเลยนะ วนไปจ้ะ เอามาทุกคนต่อนะคะ เห็นไหม ก็เข้าที่เข้าทางได้บ้างแล้วนะคะ จากนั้นต่อไปในแถวต่อไปนะ เออ สอง สี่ หก แปด สิบ ลงสิบหลัก โอเค โซ่สองเนาะ เชื่อมนะคะทุกคนจบในโซ่ที่สามตรงนี้ แล้วก็เข้าไปด้านในเหมือนเดิมทุกคน นี่ ให้มันมีสองห่วงแบบนี้นะ แล้วเราก็รวบ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะแทงเข้าไปตรงรูเอ่อห่วงด้านนอกค่ะทุกคน แล้วก็เข้าไปในช่อง ช่องมุมของเรา เข้าไปด้านในอย่างนี้นะ แล้วคุณก็ถักปกติ ถักมุมขึ้นมา มันจะได้สวยแบบนี้นะ แล้วก็โซ่สองนะคะ แถวนี้ก็โซ่สอง แล้วก็ลงสิบหลักที่เห็นด้านหน้าลงไปเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบละ ตามด้วยโซ่สองนะคะทุกคน โซ่สอง เออ โซ่สองตรงนี้นะ เราจะอ้อมอย่างนี้นะคะ